สวัสดีครับผมโอ้ จวดจ้าจวดจ้าเสร็จแล้วนะครับผม แป๊บเดียวแป๊บเดียว ใกล้ละใกล้ละในเหลืออีก2คิว คิวครึ่ง2คิวนะครับเทตรงนี้4คิว4คิว เบิดหรอบ่ โอ้ทรงหนาเด้อ
บ่นะ
บ่ เบียดขอบเลยเบียดขอบเลย เอาเลยต่ออยากไว้ต่อหรอก ดึงเบรกมือแล้วดึงเบรกมือแล้ว เออเอาละ ลากเอาลากเอา
เอาละ
นี่นะครับ เทลานนะครับเทลานความหนา10 เซนนะครับ4คิววันนี้ ก็จะเต็มลานนะครับเทไปเทไป ตรงนี้ก็ตรงนี้ตรงนี้ครับเต็มก็จะสวยงามนะครับผม
โวยวายตลอดเลย
เดือดเดือดเดือดฮ้อนฮ้อนการฮ้อน
<laughs> นั่นนั่น นั่น
เจ้าไปยังโดดใต้โดดขวาเนี่ยลูกวางเลยนะ
พอดีพอดี เป๊ะ เหลือวันแล้ว
จะเทดุบ่ดุจนหัวว่า ปูนเบิดมันเป็นยังไง เสียงหินก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยนะครับผมรู้ได้เลยนะครับผมว่าปูนจะหมด
กองแกงกองแกงแล้ว
แสดงว่าบ่าวนุรู้เรื่องนี้นะ แต่มันเสียงดังก็เรื่องแกงแบบปูนเบิด
นี่ครับ นี่ครับก็เทเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวปรับหน้าปูนนิดหน่อยนะครับเราเอามาปั่น นี่นะครับเรียบร้อยนะครับผม งานเทปูนนะครับ4 คิว
เจ้าละอ้อยเงี้ยละหูดซิบลงตลอดนะเจ้าเนาะ
สั่นบ่ได้ลงมัน
ลูกบ้านนี่ไว้ใจบ่ได้เลย
นี่มุมนี้จะเห็นนมปูด้วยนะครับสวยงามนะครับมุมนี้ โดยช่างมืดนะครับ ขาดสามเหลี่ยม
ทั้งมืดโฆษณา
ลาบหมูมันว่ามึงซอ
เอาแต่บ่ได้น้ำเนี่ยดี โอ้ นี่ นั่นไปจับเดี๋ยวนี้ มา แต่ว่าเจ้าแล้วต่างกล้องไปซื้อบ่เล่นให้ก็เมื่อ
นี่ครับสวยมากนะครับ อีกสักหน่อยก็เต็มลานนะครับอีก2 1ล็อก2ล็อก3ล็อกนะครับ3-4ล็อก
มีคนจะเหมาคัดบ่เนาะมีเหมาคัดเนาะ เออมาขัดมาขัดเด้อ
ขัดพื้นขัดไม่เป็นแต่ถ้าขัดใจขัด
โอ้โห ลุง พี่ธีรวัฒน์บอกว่าคัดใจเป็นอย่างเดียวคัดคืนบ่เป็นแล้วว่า
กูอยากหัก อยากหัก
ไฟค่าล่มตลอดเลย
คัดใจตลอดเลยอะ
อยากหักเลยบัน
ภาคอะไรนะมาห้าตอนที่เขากำลังพูดกันพอดีเลย สงสัยจะเมาแดดบอกเมาแดดบ่มืด
บ่ล่ะ
เมาแดดหรือเมาปูน
เมาคารมคมคายนี่นะ
เอาเหรอ ไอ้ที่จะห้าเมื่อกี้มันเกี่ยวกับพี่จริงนะ
เกี่ยวกับเจ้าแล้ว
โอ้ยอุตส่าห์เข้าข้างตัวเอง ขัดใจจะพอทนแต่ไปขัดขืนเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะ
โอ้ยนะเขาไม่คิดนะ
โอ้ย ต่อยท้องเลยแหละ ดิ้นต่อยท้องร้องต่อยปากเลยแหละจะมาคัดคืนนะ ร้องต่อยปาก เพราะฉะนั้นอย่าดิ้นอย่าร้อง
สุดท้ายเย็ดใหม่
<laughs>
เอ้ย ป้าในบ้านบอกตัดให้เป็นเด้อ
ฮะ เอาวันไหนลงให้อ้ายบ่ ลงไปเลยเปิดตาก็ได้พ่อ บ่ต้องละ วันที่นี่ละวันที่2 กันยายนนี่ละใส่ไปเลย
เสียงดังทุกที่เลยเนาะ
ขอให้ AI ตั้งให้ ถ้า AI ตั้งให้ก็จะเป็นวันที่นะครับ YouTube เนี่ย
เอา คิดเอาแต่ตูดให้ใช่ไหม
เอาลุงเอาเป้าแตกให้ละไปเลยลุงพล
ระบายอากาศระบายอากาศ
ไหนไหนไหนดูดิ
พวกน่ะเตรียมในซุ่มตลอด
เดี๋ยว
โอ้ไม่ใช่อันนี้เนาะ
เดี๋ยวไปดูตอนตัวต่อตัวดีกว่า
จริงคนตรงดูซิว่า มันจะจริงไหมมันมองไม่เห็นมันสีดำ ไอ้ปฏิบัติบอกมองไม่เห็นมันสิแก่กันแล้วไง
เอาทำพยาพ้นดำบ่คือเราเห็น
ยาวขนาดนี้
เอาใหญ่เลยไง
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม โอ้ยสามเหลี่ยมปัดปูนพวกเจ้าคิดที่ยังกันอยู่นี่
ยังไม่ได้คิดเลยเลย ยังคิดไม่ถึงเลย
ให้ดูมุมนี้บ้างนะครับนี่นะครับ หน้าลานองค์ปู่นะครับ มือล็อกนี่ป่ะ
แม่นครับ
ปั๊บ พรุ่งนี้ก็ล็อกนี้นะ
ก็ต่อล็อกนี่นะ
CQ CQ กันป่ะ
บ้านกับอื่นบ่
CQ กันนั่นวะนะ CQ
กันครับ
อะไรอีกหน่อยน้ำปูดอกเลยนั่นน่ะ เอ็ดไปไว้ให้นั่นน่ะน้ำปูนไหลออกน่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เสียวางเสียวาง เสียชัดเสียชัด
ก็เพิ่งจะบอกนะ
บ่มื่นตาบ่
โอ้ยมื่นไปทางอื่น มื่นไปทางอื่น โอเคเราเมินอยู่ เราเมินอยู่แต่เราเมินไปทางอื่น เข้าใจนะ
ครับ
<laughs>